คือกลุ่มของไวรัสที่ทำให้เกิดการอักเสบที่ตับโดยตรงครับทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ตับทำงานได้ลดลงครับโดยไวรัสตับอักเสบเนี่ยสามารถทำให้เกิดตับอักเสบเฉียบพลันนะครับถ้าเกิดเป็นรุนแรงก็อาจจะเกิดตับวายแล้วก็เสียชีวิตได้ นอกจากนี้ก็ยังทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังนะครับพออักเสบไปนานๆก็ทำให้เกิดตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งตับได้ครับไวรัสตับอักเสบนะครับที่พบได้บ่อยในปัจจุบันเนี่ยแบ่งเป็นสี่ชนิดด้วยกันก็ได้แก่ A B C และ E ครับไวรัสตับอักเสบ A กับ E นะครับเป็นไวรัสตับอักเสบเฉียบพลันมักจะติดต่อทางการรับประทานอาหารครับทำให้เกิดตับอักเสบเฉียบพลันนะครับแต่ว่าส่วนมากมักจะอาการไม่รุนแรงยกเว้นถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์หรือกินยากดภูมิคุ้มกันครับส่วนไวรัสตับอักเสบ B กับ C นะครับเป็นไวรัสตับอักเสบที่ทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันทางเลือดจากแม่สู่ลูกครับทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังนะครับอักเสบไปนานๆก็เป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับได้ครับ ไวรัสตับอักเสบนะครับก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นไวรัสตับอักเสบเฉียบพลันกับไวรัสตับอักเสบเรื้อรังในกลุ่มไวรัสตับอักเสบเฉียบพลันเนี่ยอาการมักจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็จะมาด้วยไข้นะครับปวดเมื่อยตามตัวเบื่ออาหารนะครับกินข้าวไม่ได้มีตัวเหลืองตาเหลืองปัสสาวะสีเข้มมีภาวะดีซ่านครับคนไข้ที่เป็นตับอักเสบเฉียบพลันเนี่ยอาการมักจะชัดเจนเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมาโรงพยาบาลนะครับแต่โดยส่วนมากเนี่ยมักจะอาการไม่รุนแรงครับโอกาสที่จะเป็นตับวายจนเสียชีวิตเนี่ยน้อยมากๆเลยครับยกเว้นว่าถ้าเกิดเป็นในผู้สูงอายุนะครับเป็นในผู้หญิงตั้งครรภ์คนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคตับหรือกินยากดภูมิคุ้มกันหรือมีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องก็สามารถเกิดตับอักเสบเฉียบพลันรุนแรงเกิดตับวายแล้วก็เสียชีวิตได้ครับในส่วนตับอักเสบเรื้อรังนะครับอาการเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับโดยส่วนมากคนไข้เนี่ยมักจะไม่รู้ตัวกว่าจะรู้ตัวอาการชัดเจนก็คือต้องเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับระยะหลังๆเรียบร้อยแล้วครับโดยปกติแล้วนะครับไวรัสตับอักเสบเรื้อรังมักจะตรวจเจอจากการตรวจสุขภาพหรือการตรวจคัดกรองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่มีประวัติเสี่ยงเช่นมีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งตับนะครับมีประวัติคนในครอบครัวเป็นไวรัสตับอักเสบ B กับ C นะครับหรือมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันหรือสัมผัสสารคัดหลั่งหรือเลือดของผู้ป่วยที่เป็นไวรัสตับอักเสบเนี่ยก็ควรจะเข้ามาตรวจคัดกรองครับเพราะถ้าเกิดปล่อยให้มีอาการมากแล้วนะครับก็มักจะสายเกินไปครับ สำหรับไวรัสตับอักเสบ A และ E นะครับก็ทำให้เกิดตับอักเสบเฉียบพลันโดยส่วนมากเนี่ยครับอาการมักจะไม่รุนแรงแล้วก็หายเองได้ครับเพราะฉะนั้นการรักษาหลักเนี่ยก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองแล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆกำจัดไวรัสแล้วก็หายเองครับยกเว้นในผู้สูงอายุนะครับผู้หญิงตั้งครรภ์คนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคตับคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยอาจจะเกิดตับอักเสบรุนแรงจนกระทั่งตับวายและเสียชีวิตได้ในกลุ่มนี้อาจจะต้องเข้ารับการรักษาและก็เฝ้าสังเกตอาการในโรงพยาบาลครับในส่วนของไวรัสตับอักเสบ บี นะครับทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับได้ครับปัจจุบันนี้ไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยมียาต้านไวรัสแต่ไม่มียาต้านไวรัสตัวไหนที่สามารถกำจัดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่ยาที่กดปริมาณไวรัสไว้ให้ร่างกายค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็กำจัดไวรัสไปเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับไวรัสตับอักเสบ บี นะครับการรักษาเนี่ยก็คงเป็นการติดตาม อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ค่อยๆให้ร่างกายกำจัดไวรัสไปเองครับ ที่สำคัญก็คือไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยไม่เหมือนกับไวรัสตับอักเสบชนิดอื่น ก็คือทำให้เกิดมะเร็งตับได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตับแข็งมาก่อน เพราะฉะนั้นในส่วนของไวรัสตับอักเสบ บี การตรวจคัดกรองมะเร็งตับจึงมีความสำคัญครับ ในส่วนของไวรัสตับอักเสบ ซี นะครับก็ทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับได้เหมือนกับไวรัสตับอักเสบ บี ครับปัจจุบันนี้โชคดีที่มียาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ สามารถกำจัดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ซี ได้นะครับ แล้วก็ทำให้หายขาดหากมีข้อบ่งชี้ครับ ได้นะครับ ไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง เช่นไวรัสตับอักเสบ B กับ C สามารถทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรัง จนกระทั่งเป็นตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งตับได้ครับ ในส่วนของไวรัสตับอักเสบ C นะครับ จะต้องมีตับอักเสบเรื้อรังจนกระทั่งมีพังผืดอย่างมีนัยสำคัญ หรือมีตับแข็งก่อนถึงจะมีมะเร็งตับได้ครับแต่ในไวรัสตับอักเสบ B นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีพังผืดที่ตับ หรือมีตับแข็งก็สามารถเกิดมะเร็งตับได้ครับ สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบเรื้อรังนะครับ หากมีข้อบ่งชี้ก็ควรจะเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งตับอย่างสม่ำเสมอครับ คนที่ต้องเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งตับก็ได้แก่ หนึ่ง ก็คือคนที่มีตับแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากสาเหตุอะไรก็ตาม คนที่เป็นไวรัสตับอักเสบ B นะครับ ในผู้หญิงที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี ผู้ชายที่อายุเกิน สี่สิบ ปี หรือคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบ B ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งตับครับ ก็ควรจะตรวจคัดกรองมะเร็งตับอย่างสม่ำเสมอนะครับ สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีวัคซีนสำหรับฉีดป้องกันไวรัสตับอักเสบ A กับ B ครับ นอกจากนี้วิธีอื่นๆก็ได้แก่การรับประทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับ การหลีกเลี่ยงการสัมผัสเลือดหรือว่าสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย และก็มีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกวิธีครับ